ผมสุรชัยนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท SPC 99 ครับผมเราทำเกี่ยวกับบริการนะฮะ outsource แรงงานโหลดสินค้าขึ้นลงตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็มีบริการแรงงานใน production line คลังสินค้าครบวงจรนะครับผม เรื่องบุคลากรนะครับแล้วก็ทีมงานที่มีความเข้าใจในการโหลดสินค้ามืออาชีพทุกท่านแล้วก็การที่ลูกค้าต้องการบุคลากรเพิ่มเนี่ยเราสามารถ support ได้ทันท่วงทีภายใน2ชั่วโมงเนี่ยถ้าอยู่ในพื้นที่บริเวณที่เราบริการเนี่ยทีมงานเราจะถึงเลยครับในกรณีฉุกเฉินเราบริการได้ค่อนข้างรวดเร็วทันเวลาเพราะงานโลจิสติกเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์เขาจะมีเรื่องของเวลาที่ต้องส่งตู้ไม่งั้นมันจะตกสายลงสายเรือเขาเงี้ยฮะแต่ของเราเนี่ยจะ support เรื่องตรงนี้ได้ค่อนข้างดีครับ จุดอ่อนความเสี่ยงเราก็จะมีเรื่องของของเสียซึ่งเราพยายามปรับปรุงอยู่โดยมีทีมเนี่ยเข้าไปอบรมบ่อยๆแล้วก็มีหัวหน้างานเนี่ยคอยเดินดูแต่ละทีมงานที่โหลดสินค้า บริษัทเราเปิดมา2ปีครึ่งเนี่ยเรา contact กับเจ้าใหญ่ๆทั้งนั้นมองว่าแต่ละเจ้าเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นคงอย่างเช่นมิตซูบิชิซีพีหรือแม้แต่ลี่เจเชงที่เขาทำหลอดไฟของซึ่งเป็นของนายทุนจีนผมมองว่าโอกาสเนี่ยขยายไปเยอะมากเลยฮะแต่มันอยู่ที่ทางเราแล้วว่าเราจะทำหมายถึงว่า cash flow เราจะไหวไหมแค่ไหน หรือว่าบุคลากรด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างเราก็จะรับเท่าที่เราไหวเพราะปัจจุบันนี้ก็เยอะแล้วครับ ความเสี่ยงถ้ามองตรงๆก็คือการชำระเงินของลูกค้าเนาะตรงนี้ผมมองว่าความเสี่ยงน้อยมากก็ต้องกลับไปที่จุดเดิมคือบริษัทที่เรา contract หรือเซ็นสัญญาอยู่นะมันใหญ่ระดับต้นๆของประเทศเบอร์หนึ่งด้วยบางบริษัทเนี่ยก็มีชื่อเสียงซึ่งผมมองว่าเขาคงไม่กล้าเบี้ยวในเรื่องการจ่ายเงินเราอยู่แล้วอะผมมองไม่เห็นความเสี่ยงตรงนี้แต่ถ้าเป็นจุดอื่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของค่าแรงที่รัฐบาลประกาศขึ้นแต่เราเซ็นสัญญากับลูกค้าไว้ในราคาเนี้ยแล้วสัญญามันคุมปีต่อปีเราไม่สามารถขึ้นราคาลูกค้าในระหว่างสัญญาได้ตรงนี้ไม่ได้เลยแต่รัฐบาลประกาศราคาขึ้นอย่างสมมติว่าเร็วๆเนี่ยจะขึ้นเป็น400อย่างเงี้ยอันนี้ความเสี่ยงเราต้องมาแบกรับตรงนี้จนกว่าจะเปลี่ยนสัญญาใหม่เราถึงจะไป revise เรื่องราคากับลูกค้าได้นะครับส่วนในเรื่องอื่นมองภาพรวมเศรษฐกิจอะไรแม้แต่ขนาดช่วงโควิดนะโควิดจริงๆหลายๆธุรกิจ drop นะแต่โลจิสติกกับผมยังทำงานเยอะกว่าเดิมอีก เงินทุนที่เราต้องการเพิ่มเติมเนี่ยประมาณ 500,000 ฮะที่จะเอาไปใช้ก็จะฝั่งตะวันตกก็คือ support เรื่องแรงงานรายวันที่บริษัทลี่เจเชงซึ่งเรารับโหลดสินค้าให้เขาอยู่แล้วเนี่ยเพิ่มส่วนหนึ่งแล้วก็งานที่เราได้เพิ่มคือห้องเย็นมหาชัยโหลดสินค้าอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่งขึ้นเรา test run ไปวันที่8ที่9ที่ผ่านมาแล้วก็15เมื่อวานที่ผ่านมาก็คือเครือ CP ก็คือบริษัท PCG ที่อมตะซิตี้ระยองครับผมซึ่งจะขึ้นงานไวๆนี้ตอนนี้อยู่ในช่วง test run ครับผมเงินตรงนี้มันต้องไปลงเรื่องที่พักอะไรให้ลูกน้องเขาเรียกอุปกรณ์ยังชีพหม้อกระทะให้ลูกน้องทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องลงทุนก่อนแล้วก็ ไหนจะเป็นเรื่องค่าเอกสารที่ต้องย้ายข้ามเขตมันต้องมีค่าใช้จ่ายที่เราต้องออกให้เขาก่อนแล้วค่อยไปทยอยหักคืน 500,000 เนี่ยผมคำนวณเนี่ยไม่เกิน6เดือนก็คืนทุนได้การปันผลเนี่ยเราปันให้ทุกเดือนอยู่แล้วครับ ครับสิทธิพิเศษนะครับสำหรับนักลงทุนถ้า500,000เนี่ยเรามีบัตรน้ำมันให้ 10,000 แล้วก็จะมีที่พักนะฮะที่ภูเก็ต3วัน2คืน ถ้า 250,000 ก็จะเป็นบัตรน้ำมัน 5,000 100,000 ก็เป็นบัตรน้ำมัน 3,000 แล้วก็ 50,000เนี่ยเริ่มที่ 50,000เนี่ยบัตรน้ำมัน 1,000 ครับผม ฝากถึงผู้ประกอบการท่านอื่นนะฮะด้วยถ้ากรณีที่เรายื่นกู้กับทางธนาคาร แล้วอาจจะติดเรื่องเอกสารที่ค่อนข้างละเอียด หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องบริษัทจัดตั้งมาไม่ถึง 3 ปี SME อะไรก็ตามนะฮะผมก็มองเห็นว่าบริษัทดิวนะฮะที่ผมเข้ามาให้ดิวช่วยประสานตรงนี้ก็มองว่าเขาให้โอกาสสำหรับผู้ประกอบการที่จะต้องการไปต่อ ซึ่งทุกคนมันมีปัญหาแตกต่างกันนะฮะถ้ามันง่ายก็ทุกคนก็คงจะกู้แบงค์ได้สบาย แต่ดิวเขาก็เข้ามาช่วยประสานช่วยหานักลงทุนตรงนี้ครับ ผมก็มองว่าดีฮะ ครับณตอนนี้นะครับทางบริษัท เอสพีซี 99 เราอ่ะก็ได้ร่วมงานกับทางบริษัทที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศและเบอร์รองๆลงมา ซึ่งมีชื่อเสียงและมาตรฐานค่อนข้างสูงเราก็มองว่าการพัฒนาของเราเนี่ยจะขยายออกไปได้อีกค่อนข้างไกล เพราะน้อยน้อยบริษัทน้อยมากที่จะได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับเขาด้วยมาตรฐานเขาสูง การที่เราเข้ามาอยู่จุดนี้ได้เราก็ใช้เวลามา 2 ปีกว่าในการทำงานบริการเขาจากสาขาเล็กๆที่สมุทรปราการจนไปถึงหลายๆสาขาของเขาเองนะครับผมเพิ่มเติมก็คืออยากได้นักลงทุนมีความรู้ด้านโลจิสติกส์หรือว่าบริหารคลังสินค้าด้วยก็ดี เพราะมันจะได้มาช่วยเราพัฒนาไปอีกนะครับก็จะได้แลกเปลี่ยนกันตรงนี้หรือว่าส่งเสริมกันไป ครับผมทุกการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนก็ควรศึกษานะฮะทำความเข้าใจให้ดี ก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับผม